สวัสดีครับผม Mr.Art ครับ ผมเห็นเลรสใหม่ครับวันนี้ เป็นรส KFC เดี๋ยวเราไปลองซื้อกินกันดูว่า KFC ที่เราเคยกินเนี่ยกับเลอ่ะมันจะต่างกันประมาณไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยครับเจอกันที่เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นฮะ นี่ฮะ นี่นะทุกคน ไก่ทอดสูตรผู้พันนะฮะมีห่อ10 บาทแล้วก็มีห่อ20 30นะทุกคนแต่ว่าเนื่องจากงบเราน้อยเราขอ ห่อ20เนี่ยมีไก่ทอดสูตรผู้พันแล้วก็วิงแซบนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับ แล้วพอเราได้เลมาแล้วนะทุกคนเราจะเช็คกันนะว่ารสชาติมันใกล้เคียงกับของจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อ KFC กันเราจะลองดูทั้ง2สูตรเลยนะครับทั้งไก่ผู้พันแล้วก็วิงแซบนะครับว่าใกล้เคียงกับของจริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวเจอกันที่ KFC Drive Thru ครับผมซื้อวิงแซบวิงแซบขายต่ำสุดกี่ชิ้นครับ
ตอนที่2ชิ้นค่ะลูกค้า
แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูอีก
ตอนนี้มีโปรโมชั่นวิ่งแค่19ชิ้น199 บาทด้วยนะคะลูกค้า
เอาไงเอา19ชิ้นเลยไหม
Yeah.
เอาแค่2ชิ้นก่อนครับเดี๋ยวมาใหม่
ค่ะ35 บาทค่ะลูกค้าชำระเงินแล้วค่ะ
แล้วก็ไก่กรอบครับมีต่ำสุดกี่ชิ้นครับ
1ชิ้นค่ะลูกค้า
ครับรับ1ชิ้นขอเป็นอกนะครับ
ค่ะสักครู่นะคะรายการเดียวนะคะลูกค้า
ครับแล้วก็มีไก่นุ่มไหมครับ
ค่ะสักครู่ค่ะไก่นุ่มมีค่ะลูกค้า
เอาเหมือนกันครับต่ำสุด1ชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรับเป็นส่วนไหน
รับเป็นส่วนอกเหมือนกันครับ
รับเป็นอกนะคะสักครู่ค่ะ
เพราะว่านี่นะทุกคนไก่ทอดผู้พันอ่ะมันเหมือนจะไม่ใช่ไก่กรอบนะมันเหมือนจะเป็นไก่อบอ๋อเดี๋ยวเราลองซื้อไป2อันเลยแล้วกันเพราะเงียบนี่คือเขา
ของลูกค้าทั้งหมด113 บาทค่ะลูกค้าจะมีเป็นไก่นุ่มอกแล้วก็ไก่กรอบอกนะคะลูกค้าวิงแซ่บ2ชิ้นค่ะ113 บาทชำระเงินแล้วค่ะถัดมาเลยค่ะ
ครับผม
113ค่ะ
โอ้มีใครเตรียมมาพอดีเท่านี้
ลูกค้าให้เชิญนะ
ขอบคุณครับเกือบให้ทิปพนักงานไปด้วย
ลูกค้าหนูขอโทษลูกค้าให้มา110 บาทมา113
เท่าไหร่ครับ
3 ลูกค้าต้อง
อีก5 บาทใช่ไหม
เอาเหรียญ2เมื่อกี้มาแล้วก็เพิ่มอีก3 บาท
เอางี้เลยดีกว่าลูกใครคิดเงินให้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
7 บาทเงินทอนลูกค้ารับอาหารหน้าต่างถัดไปได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ ไวจังเลย ไวมากเลยทุกคน
กรอบอกนะคะแล้วก็วิงแซ่บ
ครับขอบคุณครับ ไปทุกคนเราได้ของละ เดี๋ยวไปเจอกันครับผม กลับมาแล้วครับผม เราได้มาแล้วเรรส KFC มีรสไก่ทอดสูตรผู้พันนะครับ ไก่ทอดสูตรผู้พัน แล้วก็ วิงแซบ เลสองรสเนี่ย มีลูก KFC ด้วยนะทุกคน รสชาติน่าจะโอเคนะน่าจะเหมือนนะไปกัน ครับตอนนี้ผมอยู่กับทีมงานผมนะฮะเดี๋ยวเอา KFC ที่ซื้อมาเปรียบเทียบกับเลดีกว่าเอาอะไรก่อนเราต้องกินเลก่อนดีกว่าเนาะโอเคกว่าจะเดี๋ยวเปิด
ใช่มันกินเลย
KFC เอากลิ่นเพราะเลเราคงได้กลิ่นแต่มันฝรั่งนะเรามีทั้งไก่กรอบทั้งไก่นุ่มนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะแต่ว่าดูจากรูปมันใกล้เคียงกับไก่นุ่มนะทุกคน
น่าจะไก่นุ่มเลย
น่าจะไก่นุ่ม นี่เป็น หน้าตาของไก่นุ่มนะ เดี๋ยวเราค่อยดูแล้วกันแล้วเราก็มีวิงแซบ เดี๋ยวเรามาเอาทีละอย่างดีกว่าเอาอะไรก่อนดี
ไก่นุ่มก่อน
เอานี้ก่อนนะ
เออของดีไว้ที่หลัง
ของดีอันนี้คือของดีใช่ไหม
ใช่ใช่
นะครับเลทุกคนเขาขายเป็นแผ่นหยักนะทุกคนนะ เลรสผู้พันเซนเดอร์นะครับเอา อารมณ์ประมาณหัวหอมปลาหมึกมากกว่านะ
โอ้โห
ลองเลย
คิดถึงแผ่นแบบนี้มากเลย
นี่อาจจะเหมือนก็ได้นะผมไม่ได้กินไก่นุ่มนานแล้ว ถ้าไปทางเครื่องเทศมันไม่เหมือนไก่หรือมันเป็นเพราะมันปนกับมันฝรั่ง
มันเหมือน พูดจริงนะเหมือนเลปกติเลสมัยก่อนเลที่ยังขายเป็นแผ่นหยักแบบเนี้ย
หรอ แต่ไม่ใช่สีเหลืองใช่ไหม
ใช่แต่ไม่ได้สีเหลือง
ได้ เราเปรียบเทียบกับ
มันจะต่าง
ไก่นุ่มก่อนแล้วกัน
ใช่
เราขอส่วนอกเข้ามาเลยนะช่วงนี้โควิด -19 นะครับล้างมือด้วยนะ ต้องใช้ซอสไหมไม่ต้องดีเนาะมันจะได้รสชาติมันจะได้เหมือน
ไม่ต้องไม่ต้องให้มันจะได้เหมือน
โอเคแน่นมากทุกคน
เนื้ออกนั้นสิ
เห็นไหม ห้ามดูกลางคืนนะครับคลิปนี้
ไม่ต้องห่วงคลิปนี้อัพกลางคืนแน่นอนแต่ห้ามดูกลางคืนนะ
เลยแล้วกัน
เป็นไง
ไม่คล้ายกันนะแต่อธิบาย
เป็นเพราะมันเป็นเพราะนี่เป็นแป้งด้วยแหละเป็นมันฝรั่งอันนี้เป็นเนื้อไก่มันก็ต้องจะต่างกันประมาณนั้น
คือด้วยส่วนหนึ่งเขาอาจจะแกะรสชาติมันไม่เหมือน
ใช่
เนาะรวมๆแล้วไม่ได้แย่นะรสชาติเลยไม่ได้แย่นะแต่ถ้าถามว่าเหมือนไหมไม่อะไม่เนาะ
อืมไม่แย่ ไม่เหมือน
ไม่
อารมณ์เหมือนกับว่าเนี่ยคือเป็นไฟและเนี่ยคือไก่
เออใช่เหมือนเฟรนช์ฟรายเหมือนเฟรนช์ฟรายใส่เครื่องเทศอ่ะโอเคทุกคน
อันนี้คือเป็นไฟ
เรามาดูไก่กรอบ โอเค อุ้มครับไก่กรอบน่าจะไม่เหมือนกว่าไหมดูตามรูปอ่ะ
ใช่
มันเหมือนไก่นุ่มนะทุกคนเนาะ
ใช่ใช่น่าจะเป็นไก่นุ่มครับ
แต่เราซื้อมาเลย
ลองดูก่อน ลองกินแป้งดูก่อนอะแกงแป้งเพียวๆอะ
ได้รู้ เอาเฉพาะแป้งใช่ไหม
ใช่ใช่
SMR เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เฮ้ยไม่แน่
นะ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เป็นแป้งเหมือนกันอาจจะเหมือนกันก็ได้
อ๋อไม่อ่ะ <laughs> อันนี้รสชาติมันเหมือนมีเครื่องเทศประมาณอารมณ์ประมาณกระเทียมหอมไม่ก็อะไรเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ
อืมไม่เหมือน
อ่ะเนื้อ ทุกคนผมชอบเห็นภาพนี้แล้วมากเลยครับ เห็นโฟกัสเด็ก ไม่อ่ะ <laughs> ไม่เลย
ไม่เหมือนเลยนะ
ไม่เลย
น่าจะเป็นไก่นุ่มใช่
ไก่นุ่มใกล้เคียงกว่านะถ้าถามความใกล้เคียงอะแต่ไม่เหมือนทั้งคู่เนาะ
อืม ถ้าให้คิดง่ายๆนะก็น่าจะประมาณว่าเลยอ่ะปรุงด้วยแบบสูตรเดียวกันกับ KFC แต่รสชาติไม่เหมือนแต่วิธีปรุงอาจจะปรุงเหมือนกัน
ทั้งไก่กรอบทั้งไก่นุ่มเลยนะคนว่ามันไม่เหมือนรสชาติ เลสูตรผู้พันเท่าไหร่รู้ว่าสูตรผู้พันเป็นไก่อื่นวะไม่ดิมันก็มีแค่นี้นะ
อืมก็มีแค่นี้นะ
โอเคทุกคน
เขาคงไม่บอกว่าเขาเอาไก่แมคโดนัลด์มาทำ
ผมสรุปเลยนะว่าไก่ทั้งไก่กรอบทั้งไก่นุ่มอะรสชาติไม่เหมือนเลเลยแต่เลรสชาติโอเคนะไม่ได้แย่แต่คือถ้าถามว่าเหมือนไหมไม่
ใช่
โอเค
ต่อไป
อ่ะต่อมานะครับเป็นวิงแซบนะเขาเขียนว่ารสไก่วิงแซบนะครับทุกคน นี่นะสูตร KFC เห็นไหมแต่ในภาพมันมีมะนาวด้วยนะมะนาวรู้สึกมันจะเคยมีวิงซีดออกมาทีนึงอ่ะ หรือเขา อาจจะสื่อไปทางวิงซีดหรือเปล่า
แต่เป็นวิงซีดแบบกลับมาใหม่แต่กลับมาในโฉมเล
มือลื่น
<laughs> น่าจะไม่ใช่มือลื่นนะ
จริงครับ
สีเหมือนอยู่
แผ่นหยักเหมือนกันสีใช้ได้นะเอ้ยดูสีเลยดูสีเลยเทียบเลยเทียบเลยรอบนี้เทียบเลยนะ ทุกคนครับนี่คือวิงแซบ
อืมน่ากินใช่ไหมล่ะ
โฟกัสไหมเนี่ย
กัดอยู่กัดอยู่
อะไรโฟกัสมั้งนี่คือเลครับอ่ะทุกคน ดูสีอ่ะดูสี น่ะ เฮ้ยแกะสีได้โอเคโอเคอยู่นะ ขอลองเลก่อน เฮ้ยไม่ผิดคาดเลยอ่ะ มันเหมือนวิงซีดเลยทุกคน
วิงซีดใช่ไหม
ไม่เหมือนวิงแซบก็ไม่ได้ว่าไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนวิงแซบขนาดนั้นแต่ถามว่าเหมือนวิงซีดมากกว่า
อืมใช่ตอนเคี้ยวครั้งแรกอ่ะมันนึกถึงวิงแซบนะ
ต่อที่ แต่พอเคี้ยวไปเนาะมันรสมะนาวมันออก
เฮ้ยแต่ชิ้นนี้รสมะนาวไม่ออกเป็นบางชิ้น
อาจจะเป็นเพราะเมื่อกี้คือผมหยิบชิ้นที่มันโดนผงเยอะๆอ่ะ
อืมอันเนี้ยเหมือนวิกแซบ
เราขอลองชิ้นบางก่อน
เหมือนมากวิกแซบเลย
ได้นะได้
คือวิกแซบเลยแหละอันเนี้ยมันเหมือนเอาเฟรนช์ฟรายอ่ะไปคลุกวิงแซบ
ผมลองวิงแซบต่อนะทุกคน ใช่
มันคือวิงแซบ
80% อ่ะ 80% ได้อยู่
ใช่
ลองวิงแซบดู
ต่างกันแค่ว่าอันเนี้ยเป็นแป้งอันเนี้ยเป็นเนื้อ อืม เหมือนมาก
ให้ผ่านนะทุกคนอันนี้ให้ผ่านนะ
อันนี้ผ่านเลยผ่านเลย
อันนี้โอเคเลยอันนี้โอเคเลยจริงเหมือนใช้ได้เลยก็สรุปเลยนะทุกคนก็เล KFC ไก่วิงแซบนะฮะ เล KFC ไก่วิงแซบนะ 80% เหมือน
ใช่
แล้วก็ส่วนรสนี้ผมขอยกเป็นนี้แล้วกันนะเหมือนกว่าแต่ไม่เท่าไหร่นะผมให้ 30% ใกล้เคียงแต่ทั้งสองรสรวมๆนะอร่อย
ใช่
และที่อร่อยกว่า KFC ครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ผมทั้งเลทั้ง KFC นะครับแต่ถ้าจะมีหรืออยากให้มีโทรมาได้นะโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย